จะได้ไม่ไฟเนาะ ต้องเปิดหน้าต่างนะจุดธูปแล้วต้องเปิดหน้าต่างอุ้ยตู้สวยอะเอานะคะ เช้ามาสามีก็ชงกาแฟเหมือนเดิมขนมปังเตรียมไว้ ว่าจะเลิกกินแล้วก็อ้วนอีกอันนี้ครั้งที่6ที่บิลลี่ทำคืออร่อยมากนี่แยมที่แม่ทำเองนะคะ ได้มา15กระปุกเนาะ เอ้ย20แม่ให้มา20กระปุกอะ ดูข่าวอเมริกามันฆ่าคนดำอะเนาะสงสารอะ ตำรวจอะรุนแรงเกินดูข่าวไหมเมื่อเช้ามันเอารถกระบะตำรวจอะ ขับชนคนเลยนะไถคนเลยนะ รุนแรงฝรั่งอะให้ดูเนี่ยคนไปประท้วง โควิดมันลืมไปแล้วโมโหสวัสดีค่ะเราจะมาทำลาบไก่นะคะ ว่าจะสับเอานะกลัวหนวกหูฝรั่งห่อมาจากไทยนะจ๊ะ บดเอานะคะ อันนี้เละไป นี่ประมาณนี้อันนี้เราปั่นเละเกินไปเดี๋ยวเราจะเอามาทำมะระเลยนะจ๊ะ นี่ไอ้ปั่นเละเกินไปไงอันนี้จะทำลาบไก่ไอ้ก็เลยมาทำมะระแล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำมะระแบบว่าไม่ต้องต้มน้ำทิ้งออกให้บิลลี่กินดูมันจะขมไหม
เห็ดหอม
ใส่พริกไทยกับเกลือนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ บิลลี่หอมข้าวคั่วนะจ๊ะเดินมาเลยเพิ่งคั่วเสร็จใหม่ๆเสร็จแล้วนะจ๊ะลาบไก่ของเราเราต้องชิมก่อนนะจ๊ะ อร่อยเปรี้ยวนำพอดีเผ็ด นี่ทำแบบว่าเผ็ดไม่มากนะคะแบบฝรั่งกินได้เด็กกินดี นี่นะคะยัด แต่ถ้าของฝรั่งเศสเขาจะยัดมะเขือเทศกับอะไรบวบหวาน เขาจะไปอบอร่อยมาก น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะใส่เกลือลงไป ตามด้วยมะระนะจ๊ะ สูตรเราแบบอะละอลานทำไปเถอะฝรั่งกินได้ ว่าแล้วมันมีกลิ่นอะไร กลิ่นหอมแดงกับกระเทียมนะคะบิลลี่หั่นแล้วก็ไปปิด กระดาษฟอยล์แช่ตู้เย็นอ่ะ นี่เราสอนให้ใส่อย่างนี้แล้วก็ปิด เดี๋ยวใส่กะหล่ำปีไปด้วยนะคะเนี่ยมันมีเยอะเราก็เลยผสมไป เสียดายหอมแดงกับกระเทียมนะคะ แล้วก็มาเจียวใส่ในน้ำแกงมะระ อันนี้เมื่อวานที่บิลลี่หั่นใส่สลัดมันเหลือ คือหอมหัวแดงนี่นะคะ มันเหมือนหอมใหญ่อะแต่เราใช้สีแดง โอ้ยหอมอะอยากกินข้าวต้มเลย นี่นะคะ สูตรเราเองนะจ๊ะ สูตรในบ้านทำมั่วๆไปจ้า ผักชีแช่แข็งนะคะ ใส่ลงไปเลย เห็นไหมมันจะเขียว ไปใส่โกจี้ด้วยนะ นี่คนชิมอยู่นี่ คนที่แบบกินของเมียได้ตลอดอะ อร่อยไหม อร่อย คืออดใจไม่ไหวเลยจ้า อยากกินข้าวต้ม ต้มแค่นี้พอ นึกถึงแม่เจียวกระเทียมอ่ะ ใส่ข้าวต้มอร่อย เสร็จแล้วนะจ๊ะ มะระแบบให้ฝรั่งกินได้ เด็กกินดี นี่นะคะ น้ำของมะระเราก็ใส่ในนี้เลย มันจะอร่อยพอดี มีวุ้นเส้นด้วย เห็นไหม กินไปเลย
Beau temps, avec demain vraiment des températures encore plus élevées, principalement sur la moitié nord. Regardez le temps, justement dans le Pas-de-Calais, à Calais ce matin, le ciel bleu. Et ensuite, en deuxième partie d'après-midi, on retrouvera
มื้อนี้ของเรานะคะ
Le fabricant français qui s'engage.
พรุ่งนี้ห้างทางฝรั่งเศสเขาจะเปิดห้างเปิดอะไรกันแล้ว
Virus. Voilà, j'en ai à vous montrer.
วันที่ 2 เดือน
Aussi des banquettes qui sont antivirus, des peintures décontaminantes, tout ce qu'il faut pour vous rendre dans les meilleures conditions.
6 ใช่ไหมซิริ เริ่มร้อนละ นี่นะ คะอกไก่อัน เดียวนะเราทำได้ทั้งหลายเมนูนะ ถ้าเราแบบเบื่ออันนี้อยากทำอันนี้แบบ
11 mai, déconfinement phase 1.
ดัดแปลงอ่ะ
Il y aura le 2 juin, déconfinement phase 2.
ถ้ามีกะเพรานะ ได้อีกเมนูหนึ่งอ่ะ เป็น4เมนู
Ici à Nice, les différents restaurants et plages privées comme ici sont dans les derniers préparatifs, comme vous pouvez le voir, tout
เห็ด หอมนะคะ จะเปิดร้านอาหารแล้ว
degré Lali, et on vérifie que tout.
วันนี้ไอไม่ได้ต้มน้ำทิ้งไอต้มไปเลยไง ปกติเราจะทำให้วิลลี่เราต้มน้ำทิ้งอันหนึ่ง ของโปรดของฝรั่งนะจ๊ะ มะระชะอมกินได้ แต่กะปิปลาร้าไม่กิน งงไหม ใช้ส้อมกินมันเกะกะ
Avant de s'asseoir. Et puis
นี่นะคะ หั่นให้นางเรียบร้อย ผมเนาะ อร่อย มะระของจีนที่แช่แข็งเนาะ อร่อย ขอบคุณนะคะที่อยากชมรับชมเรา สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆ คือแดดดีลมดีมากอะ ตากผ้า ชีวิตหมดไปวันหนึ่งนะจ๊ะ ลมเย็นเย็นวันนี้ เนาะแดดดีลมเย็น นี่นะคะ งานบ้านยกให้นางไป